สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nikki Cooking My Way Channel นะคะ วันนี้นิกจะพามาทำหมูผัดพริกหยวกค่ะ เมนูง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็จะมีหมูหั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ อันนี้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่ความชอบค่ะ แล้วก็พริกหยวกนะคะ แต่อันนี้นิกอยู่ที่เนเธอร์แลนด์นะคะ นี่หาพริกหยวกไม่ได้ก็ใช้เป็นพริกหนุ่มค่ะ วันนี้ไปแมคโครมานะคะ ต้นหอมค่ะ พริกชี้ฟ้าหั่นค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะเลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเจียวกระเทียมค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ ค่ะ เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆไปอีกอย่างนะคะ นั่นก็คือหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็เจียวกระเทียมให้เหลืองนิดนึงก่อนนะคะ ขอเปิดเครื่องดูดหน่อยนะคะ ถ้าเสียงดังก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ กระเทียมเริ่มเหลืองแล้วค่ะ แล้วก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ค่ะ หมูเริ่มสุกนิดนึงนะคะ ประมาณ 70 หรือ 80% ค่ะ แล้วก็มาปรุงกันเลยค่ะ นี่ก็จะใส่น้ำมันหอยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ อันนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบหวานไม่ใส่ก็ได้นะคะ นี่ก็จะใส่ประมาณเลยครึ่งมานิดนึงค่ะ ครึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสนี้ก็จะใส่เท่ากันกับน้ำตาลเลยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ประมาณช้อนชาค่ะ แล้วก็ ใส่พริกหยวกนะคะลงไปเลย พริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็หอมใหญ่นะคะลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราผัดจนผักยุบนิดนึงนะคะ ค่ะนิกชอบให้เขามีน้ำหน่อยนะคะ เดี๋ยวนิกจะเติมน้ำลงไปอีกหน่อยนึงค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงค่ะ ตัดสีสันเพื่อให้สวยงามนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ค่ะ แค่นี้ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนิกนะคะ นิกก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วถ้าใครที่มีช่องหรือมีรายการของตัวเองนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้ค่ะ เดี๋ยวนิกก็จะทยอยไปดูของเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูก่อนค่ะว่าต้องเติมอะไรเพิ่มไหมคะ ยังไม่เข้มข้นค่ะ ซีอิ๊วขาวอีกหน่อยนะคะ ค่ะ แค่นี้นะคะ อันนี้ผัก พริกเริ่มยุบตัวนิดนึงนะคะ แล้วก็ถือว่าพอแล้วค่ะ ไม่ให้เขาสลดมากนะคะ ก็ใส่ต้นหอมลงไปเลยค่ะ ต้นหอมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะคะ ค่ะ ปิดแก๊สได้เลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ผัดพริกหยวกหมูค่ะ เป็นไงคะ เมนูนี้ ง่ายไหมคะ ถ้าเพื่อนๆชอบยังไงก็อย่าลืมกด ไลค์ กด Subscribe นะคะ กดติดตามให้นิกด้วยนะคะ คลิปนี้นิกก็จะขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณเพื่อนคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ